เนี่ยดูปืนสั้นนะปืนสั้น ยิง กระสุนหมดเหลือ0นัดสไลด์ไม่ค้างนะครับ
เอาหน้าไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส
<laughs> ไม่เป็นไรก็เก็บรายละเอียดเล็กน้อยไงเหมือน Killing Floor Killing Floor แม่งเก็บกระทั่งแบบกระสุนที่อยู่ในรังเพลิงเลย เดี๋ยวดูปืนกระบอกต่อไป SMG
ไม่แน่อันนี้มันเบต้า
อันนี้คือแอนิเมชันที่ reload กระสุนแบบที่มีกระสุนอยู่ในรังเพลิง ลองยิงให้หมดดู ลองยิงให้หมดหลอดไปเลย โอเคมีตบทีเนี้ยเหมือน <laughs> SMG เหมือนโอเคผ่าน ต่อไป Assault Rifle ดึงโบ๊ะเหมือนแล้วถ้าเกิดกระสุนค้างอยู่ล่ะ อ้าวดึงซ้ำทำไม <laughs> อันนี้ไม่เหมือนละ ดึงซ้ำไม่ว่าแต่กระสุนมึงต้องเด้งออกมาดิ โอเคก็เป็นรายละเอียดเล็กน้อยที่รีวิวให้ผู้ชมได้ดูกัน แล้วนี่เรารออะไรรอจ่าแชมป์ เป็นไงเน็ตมือถือไหวไหม
เข้าไม่ได้เลยพี่
เข้าไม่ได้เหรอเฮ้ยนี่ open แล้วนะ
ขึ้นเป็น open เลยใช่ไหมพี่ตรงแบบ status ก่อนที่
open แล้วทำตามที่จ่าถาบอกเลยเนี่ย
เอ
เอาเฮ้ยนั่งหลังได้ด้วย <laughs> ลงมา เฮ้ยแต่ถ้าเกิดเราขับไปตรงภารกิจแล้วพวกจ่าถาเข้ามาก็จะเข้ามาตรงแทน AI เลยป่ะ
ใช่พี่เดี๋ยวผมจะตามเข้าไปได้ทันทีเลยพี่ถ้าเข้าได้
อ๋องั้นเราไปกันเลยก็ได้ป่ะ Let's go ปิดวิทยุก่อนเลยวะเนี่ยรำคาญว่ะ
กด R พี่
กด R โอเคเยี่ยมขอบคุณมากจ้าเป็นฟังก์ชันที่สำคัญมาก เพราะถ้าเล่นๆอยู่แล้วมีเพลงเสียวจะโดนว่ะ เฮ้ยทางที่ใกล้ที่สุดคือทางตรง จะขับแบบนี้เลย ลงไปรถระเบิดวะเนี่ย อุ้ย ทางที่ใกล้ที่สุดคือทางตรง <laughs> เพราะนี่คือผีสำรวจเมืองป่า เราต้องเป็นผีก่อนไม่งั้นเราสำรวจไม่ได้ ขับได้ระยำมากระยำตำบอลสุดๆ
อุ้ยตีลังกา
เฮ้ยรถแม่งไม่ระเบิดเยี่ยโคตรดีอ่ะขับแบบฟ้าคาย อ้าวชิปหายแล้วได้ชิปหายแล้วติดต้น
ตรงครับวิ่ง
ลงเดินเอาเชี่ยคนขับลงไม่ได้เฮ้ย เอาตีนถีบหน่อยดิ
ฮะ
เอาตีนถีบ
ไปยัง
เอาลงได้ละลงได้ละ <laughs> อะไรวะ
Frag out. Hola, putas.
โหแทนที่จะได้ไปเร็ว เอาซากรถไหลอีก เฮ้ยได้เรียกรถคันต่อไปมาหน่อย
Bowman has vehicles. Why we asking the rebels for one?
โหจุดพลุปั๊บรถมาเลย อ่ะขอนั่งหลังมั่ง
รวดเร็วทันใจ
นั่งหลังกดอะไร
ต้องขึ้นคำว่าทรังอ่ะ
ไม่ได้ว่ะ
ถ้าไม่มีก็ขึ้นไม่ได้
ไม่มี
เพราะคันนี้ขึ้นไม่ได้
โอ้ไม่มีคำว่าทรังมีแต่คำว่าโงกุล กด R หน่อยได้ รำคาญวิทยุมาก โอเค ขับตรงไปเลย เหมือนมาเที่ยวปายอ่ะ ดูดิ มีชาวเขาเดิน
เออเหมือนปลายจริง
<laughs> เหมือนมาเที่ยว
บรรยากาศเหมือนเลย ที่โบลิเวียหรือปลายเนี่ย
200 เมตร ใกล้
ลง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 
ๆ ดูระบบ sync shot กันหน่อยดิว่า work เปล่า
ไม่อ่ะต้องได้ดิ
มันควรจะได้นะ open แล้วนะ ต้อง tag ให้หมด
I'm seeing two narcos here, close to the helo.
อย่างนี้ลุยเดี่ยวก็ไหวอยู่ถ้า tag ได้ขนาดนี้ เดี๋ยว tag ตัวในอาคารก่อน เหมือนโดรนใน Watch Dogs เลยว่ะ ใช้ง่ายกว่าด้วย
Alguien ayúdeme a salir de aquí.
ไม่เห็นโดรนจริงเหรอเนี่ย <laughs> แล้วได้ลิฟต์อยู่ไหนละ
Got one.
โอ้ sniper ยิงเอาเลยเหรอ โอ้โห อ่ะส่องไปส่องไป เดี๋ยวเข้าเอง หวังว่ามึงจะยอมขึ้นฮอนะรอบนี้
จอยไม่ได้
ไปไม่ได้อดเล่นเลย
ไม่เป็นไรครับ เน็ตมัน stick เน็ตมือถือ มันแก้
อ๋อใช้เน็ตมือถือเล่น
They're coming right at us.
ใช่ครับผม
What's the word, boss?
มันไม่สามารถ edit ได้ ตาย
That's a kill.
โอเค ออกมาไอ้เบื้อก
Clear. How you guys holding up?
เอามาเอามา เร็วไอ้บุตรีอ๋อ เดี๋ยวต้องเรียกมันก่อน
Are you Amaru?
ตามมา
What's left of him anyway? Come on, I'm getting you out of here.
Ghost Recon คือเกมยิงไก่ <laughs> เดี๋ยวให้มันขึ้นฮอก่อนดีกว่า แล้วค่อยสตาร์ทเครื่อง จะขึ้นไม่ขึ้น
ขึ้นไหม
ขึ้นไหม
ขึ้นไหมขึ้นไหมเฮ้ย
ขึ้นดิ
ถอยขึ้นดิไป
อ่ะ ขับฮอแล้วอ่ะ
I got it. I'll fly.
มาลองเฮ้ย
ขึ้นขึ้นเว้ยขึ้นเว้ย
ขึ้นดิเฮ้ยขึ้นดิ
ขึ้นดิ
ขึ้นขึ้นขึ้นเปิดประตู
เออ นั่นแหละไอหาลาก
ขับไปเปล่าขับไปเปล่า
ขับกดแล้ววะเนี่ย Shift throttle up throttle down อ๋อโอเคโอเค ได้อยู่ได้อยู่
Where are you taking me?
Back to your friends.
โอเคพอไหวพอไหว
Has made his deal with the malditos extranjeros, the young fool.
Take it up with him, senor.
ไต่ระดับ เฮ้ยเจ๋งว่ะ อย่างนี้ไปไหนก็ได้เนี่ย ถ้ามีฮอ แต่มันช้าว่ะ
ไม่ช้านะ ลองดูแบบข้างล่างดิวิ่งป๋อเลย
ก็ถือว่าเร็วเร็วกว่ารถ
คือแบบมันใหญ่เฉย
จัดว่าเร็วกว่ารถแล้วกัน <laughs>
คือมันไม่ช้าหรอกแต่แบบมันใหญ่ไง
แบบมันใหญ่เนี่ยมันเลยดูช้า
เนี่ยภูเขาทุกลูกอ่ะที่เราเห็นน่ะคือเราไปได้หมดไง
โหแม่ง ทำเกมมาดีเหมือนกันนะเนี่ย
อารมณ์ประมาณอาม่า เกมใหญ่อะ
ติดแอนิเมชันนิดหน่อยไม่เป็นไรพอให้อภัย
เรื่องแอนิเมชันเป็นเรื่องปกติของ Ghost Recon อยู่แล้วไม่ใช่หรอที่ว่าแข็งๆอะ
แข็งๆแต่ว่าเอ้ยรู้สึกภาค Future Soldier จะ smooth กว่าด้วยซ้ำ แล้วก็เรื่องเปลี่ยนแม็กอะถ้าแม็กตกลงพื้นมันจะดีมากกว่านี้เพราะว่า GTA มันทำได้ไง ไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ engine คนละตัวกัน
Closed beta ไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ย Open Beta อาจจะดีกว่านี้ ไอ้พวกชอบเสพความสมจริงมันต้องเอาไปร้องเรียนอยู่แล้ว
Closed beta Open beta ตัวเดียวกันแค่ว่าคนเปิดให้คน register กับคนเข้าได้ปกติ
มันไม่ปรับอะไรเพิ่มหน่อยวะ
ไม่ปรับไม่ปรับไม่ปรับเป็นตัวเดียวกัน
นี่คือโอเคแล้วใช่ไหมมันถึงนำเสนอ
คือ beta ปกติ
เดี๋ยวลงจอดก่อนลงจอดนิ่มๆ เอาเฮ้ยลงจอดลงจอด เอาเฮ้ยตัวประกันลงไปแล้ว กูยังอยู่นี่ โอเค กระโดดเป็นกบเลยฮอ ไปเคาะประตูเรียก ใช่ป่ะเนี่ย Interact with the rally point Extract อ๋อโอเค
มาเร็วมาเร็ว
มีเนื้อเรื่อง ส่งพ่อค้าขายน้ำปลาเชงมาให้แล้ว
Santa Blanca is not the most gracious of hosts.
โอ้ยเจ็บเจียวจังเลย ขอขวดนึง
These Incas, these
เอามาลาดด่วน
demons they had
เส้นเลือดขึ้นกระเจียวกูแล้ว
Let us say
กูไม่ไหวแล้ว
their talk of love was enough to make me vomit.
อยู่ไหน ขอสักสองขวด
But their methods were not
โอเคข้ามไปเนื้อเรื่องไม่เอา
Were not.
เรานำเสนอ gameplay อย่างเดียวตอนนี้ มีภารกิจอื่นอีกวะหรือภารกิจเดียว
ครับมีเรื่อยๆเลย
มันมีเรื่อยๆด้วยเหรอ เย่เฮ้ยไหนมอไซค์มาลองนี่
Bowman's file on Yuri and Polito's coming through.
Mark ดิ mark เลย
มา
ตามไป
That's the rundown on La Yuri and El Polito.
ขอตัวไปนอนแป๊บ
They're a key part of Santa Blanca's security operation.
ไปนอนแล้วเหรอโอเค อดเล่นเลยเซ็ง
Remember to check out Bowman's briefing on the
เข้าใจ
Major Intel ให้ mark อันไหนสีเหลืองๆวะ
เหลืองครับสีเหลืองคือเนื้อเรื่องครับ
สีเหลืองคือเนื้อเรื่องนะ
เขียวจะเป็น เขียวจะเป็น side mission
เขียวก็จะเป็นนอกเรื่อง
สีฟ้าจะเป็น collectible
โอเค เย้ท่าโยกมอไซค์แม่ง โอ้ เฮ้ยเจ๋งว่ะ
เหมือนไหมเหมือนไหม
เฮ้ยเหมือนอันเนี้ยเหมือน เฮ้ยต้นไม้ เย็ด เฮ้ยเฮียแม่งธรรมชาติว่ะเนี้ย แหมที่อย่างนี้เก็บรายละเอียดดีสัตว์ ที่เรื่องปืน แหม น่าจะใส่ใจอีกนิดนึงเฮ้ยแล้วไอ้ป้อมแดงๆนี่อะไรวะเนี่ย
ของฝ่ายตรงข้ามครับเป็น
อ๋อมันไม่ยิงเราใช่ป่ะเฮ้ยแม่งยิงนี่หว่าเนี่ย
หรอ
มันมองเห็นเรามันจะยิงเราเมื่อกี้
มันเป็น outpost อะ
ภาพสวยว่ะ Next Gen สุดๆ เฮ้ย มอไซค์ไต่เขาไม่ไว้ทำไม ไต่เขาเลยดีกว่า <laughs> ใช้ให้ถูกจุดประสงค์ ลอย เชียติด <laughs> เฮ้ย ได้อยู่ เย็ดเคมาได้ตามมา ล้มมึง <laughs> ทางที่เร็วที่สุดคือทางตรง เอ้ย ขึ้นสิเว้ย เสือกมาลื่นเลยตอนนี้ <laughs> การเคลื่อนไหวธรรมชาติมากเลยตอนขี่มอเตอร์ไซค์ แม่งเลี้ยวตามนิ้วเลยอะ ว่าแต่มึงเอากุญแจมาจากไหนทำไมมึงขับรถคนอื่นได้
Nomad, I've got Pac Katari on the line. Sounds like he needs our help.
ถึงแล้วนะ
Hola, compadre. I have a problem in Itacua and Bowman says you may be able to help. My people need help.
Sniper จากด้านนอกว่ะหรือไงเอาแผนไหน
ได้หมด
ส่องก่อนดีกว่า ส่องโดรนก่อน
Spare me the rhetoric, Katari. Just tell me what you need.
There is a cartel supply convoy passing through the province soon.
มันต้องแอบถ่าย
Capturing it would give my people much needed supplies and restore their morale.
ในอาคารเคลียร์
Can you do this?
Consider it done.
โดนไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่ ศัตรูมันน่าจะเยอะกว่านี้ดีวะ น้อยไปปะ มีแบตหมดด้วย
User joined your channel.
ไงเซอร์จู
พี่เบนอะไรอยู่ปะเนี่ย
เปล่าเปล่าเล่นเฉยๆลอง Ghost Recon ยัง
ยังครับ ติดโคแนน
ติดสืบคดีอยู่โคนัน
งานโคนันโหดดิ
ขนาดนั้นเลยนะ เดี๋ยวจะตามไปเล่นด้วย
แม่งดูดชีวิตพอๆกับอาร์คอะ
เกมแนวครับของเลเวล3แล้วอะไรวะเนี่ย โอ้โหยัดเข้ขึ้นอย่างไว
เฮ้ยใครจอยมาวะ
มีคนจอยมาเหรอ
เออเอสซับพิเชอร์
มันคือใคร ไม่รู้จัก
อ๋อ
ฮะ
หนึ่งวะ
รู้จักกันเหรอ
Hostile down.
แคนเทพแคนเทพ
อ้าวแล้วจอยเข้ามาได้ไงเนี่ย เป็นเพื่อนกันเหรอ
เพื่อนกันเพื่อนกันครับเพื่อนกัน
เฮ้ยพลาด โอเคซ่อมเนี่ยได้อยู่ได้อยู่ Investigate
ไปแหละทุกคน
โอเค
มันเด้ง
This guy, hold on.
ถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วไงต่อวะเนี่ยเพนเนาะ
User left your channel.
เฮ้ยมีบวกมีบวก ไปบวกกันวะ
How brutal is
เฮ้ยเฮ้ยบวกกันบวกกันเฮ้ยขอโดนหน่อยขอโดนหน่อย ไดส่องให้หน่อยโดนล้อมยิง
ไปสองใช่ปะ
ส่องให้หน่อยว่ามันอยู่ตรงไหนกันบ้างเนี่ยเฮ้ยชิบหายแม่งยิงทะลุได้ด้วยโอ้โหเหี้ย เฮ้ยม็อบม็อบม็อบลง
ปะ
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ส่อง sniper ให้
คิวหนึ่ง
Target down.
mark ที่ mark ที่เดี๋ยวจะหนี ต้อง exfil แล้ว โดนล้อมว่ะ
มาตรงไหนดิมีฮอมีฮอ
ข้างหลังข้างหลัง
ไหนมีฮอตรงไหนมีฮอ
รับทราบกำลังไปกำลังไป คิว เฮ้อ เกือบซวยแม่งล้อมยิงเลย กำลังวิ่งฝ่าหากระสุนไปหา ใครวะเนี่ยพลเรือนเหรอ อ๋อพวกกบฏนี่ว่ะกบฏช่วยเหลือ ไปฮอเลยกันมา let's go
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว yeah เออแม่งช่วยกันได้เว้ยเกมนี้เอาแล้วลูกทีมเราอีกสองคนนะไม่เอาไปด้วยเหรอ แล้วใครจอยก็มา SL Fisher
จำไม่ได้ว่าพี่หนึ่งใครไม่รู้จำไม่ได้อะ
พาดปืนก็ไม่ได้เก็บ
แต่เพื่อนใดลงไปเก็บเปล่าเดี๋ยวลงเก็บให้
ลงไปเก็บหน่อยดีกว่า
Tango's dead.
This document mentions a new Unidad captain who sends prisoner to Yuri and Polito for interrogation. He's got to know where our lovebirds are.
ลง ลงก่อนลงก่อน
He's sitting in the Unidad firebase.
เก็บของแป๊บ บันไดอยู่ไหนวะไม่ได้เก็บของเดี๋ยวคนหมดศรัทธาในตัวพี่ หมดศรัทธาในตัวพี่ไม่เก็บของ ผมวิ่งมาเก็บให้เลยนี่ ได้แล้ว
Ah, I could use this.
Yeah Assault Rifle Muzzle ลำกล้องปืน แหลม
อ๋อห้องพี่เบย์ไม่ได้เปลี่ยนเป็น invite only นี่ใช่ปะ
เอาไม่ได้ตั้งไว้เหรอ
เขาไม่ได้ตั้งไว้คนที่เป็นเพื่อนของเพื่อนอีกทีก็เข้าได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นด้วยกันก็ได้ มาคนขับไปเลยคนละขับ
Dropped.
Silencer off เอาต้องไปไม่ต้องยิงแม่งสารกระจาย
เบย์ mark เลยจะไปไหนอะ
mark เลยนะ mark นี้เลย mark 43เลย อ่ะ mark แล้ว ระหว่างรอ แต่งปืน ไหนดูดิเราได้ลำกล้องอะไรมา part new scope มี scope ไหม เออไม่ต้อง iron sight แล้วเย็ดเก้มีซีมอใช้สักที โพลิเมอร์บูอิส นี่แหละ
mark ไว้คือไปไหนอะ
มาภารกิจต่อไปแผนที่ หลัก เย็ดเคความเป็น Future Soldier ยังอยู่ แหลมเป็ด แหมมียิงคู่แล้ว คือแม่งได้ feel ดีกว่าตอนยิงคนอะเลือดแม่งสาดกระจายเลย โดดร่มได้ไหม
เราต้อง unlock skill ก่อนครับผมมีแต่ว่าพี่เบย์ไม่มี
อ๋อต้อง unlock ก่อน
จอดให้กัน
งั้นต้องมีไว้ รู้สึกว่าแถวนี้แม่งจะมีฮอทุก map เลย ส่งโดรนออกก่อนดีกว่า
Deploying drone. Eyes on a small group of tangos. I'm looking at a small group.
โดน
I've got eyes on the captain.
เอาโดรนมาส่องแล้วมึงไม่รู้กันเหรอว่ากูกำลังส่องมึง อยู่
Eyes on a small group of tangos.
ไอ้เบื้อเอ้ย mark แล้ว mark แล้ว ยิงแม่งเลยดีไหม
ตัดเลย
ถล่มแม่งเลยดีกว่าไม่ต้องคิดอะไรมาก
แฟงเลยแฟงเลยแฟงเลย
แฟงด้านข้างดีกว่าอ้อมเข้าสามทิศปะ
He's dead.
นี่เอาเลยเหรอ
It's close.
ESC มอช่วยได้เยอะ ยิงทะลุกำแพงได้ด้วย โหสบายเลย เดี๋ยวนี้เขารบกันด้วยข้อมูลจริงเนาะ ไปเข้าแล้ว
เรียบร้อยเคลียร์
เย็ดเคเคลียร์อย่างรวดเร็ว สามคนเองเนี่ย
Good shooting. Let's clean up and move on. It's a Santa Blanca commendation.
ไปช่วย
Those Sicarios will be missing this.
คลิกจอ มากันสามคนเพื่อสิ่งนี้ ถ่ายรูป เอาโดรนมาถ่ายรูปไม่ได้เหรอ วะ
Got a 20 on the garage where Polito parks his sports car.
เฮ้ยมีหนังสือโป๊ ด้วย
You snag that, you snag his GPS.
โดนระวังเดี๋ยวโดนอีกนะ
เชี่ยเอ้ยไม่ กล้ามองนานเลย
Maybe something there tells us where him and his girlfriend are.
เดี๋ยวโดนแบนอีก แล้วก็แท็กซะ
We'll leave a marker so the rebels can pick up these supplies later.
กระสุน ขโมยกระสุนศัตรู skill point
You think with all their money, the cartel would make use metal.
อ๋อแม่งเก็บเอาเลยเหรอ วะ เดี๋ยวนี้แม่งรบกันด้วย intelligence จริงๆ สำคัญโคตรไปขึ้นฮอ
ไปไหนต่อ mark เลย
ขึ้นฮอ
mark เลยพี่เบย์เพราะว่าของใดมันไม่มีไดมันจบหมดแล้วไง
ไม่มีใช่ไหม ได้เลย
เบย์ต้อง mark
Story Mission mark แล้ว
We've learned that an Unidad captain named Fuentes has been working with Yuri and Polito.
ขึ้นเลย
Interrogate Fuentes and see what intel he can give us.
Passenger yeah let's go <laughs> สนุกดีว่ะ อย่างเงี้ยถ้าเกมจริงออกมาแม่งติดแน่
ตายในคนแรกเลย ผมด้วย
ๆ ซื้อการ์ดจอใหม่ได้เกมฟรีมาแล้ว เดี๋ยวจัดยาวๆเนื้อเรื่อง หรือไม่ก็ไม่เนื้อเรื่องอะเล่นยิงอย่างเดียวสนุกกับเพื่อน ขี้เกียจเครียด เล่นอย่างนี้สนุกกว่า Ghost Recon มันไม่ใช่เกมเนื้อเรื่องอยู่แล้ว <laughs> มันแค่มี story ไว้ให้เราตื่นเต้นกับมันเฉยๆ แต่แกนหลักจริงคือ tactical ลงเลย เฮ้ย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 ระเบิดระเบิดระเบิด
เฮ้ยเฮ้ยเอา
ชิบหายฮอเน่าเลย
เฮ้ยเฉยเลยช่างแม่ง
ใบพัดหาย เลย
Eyes on the ground. Over there, at the bunker.
เฮ้ยอยู่ดี ก็เป็นเห็นปะ
<laughs> ใบพัดเน่ามันปั่นต้นไม้เมื่อกี้
Okay, this is the Unidad firebase. We're looking for the captain who's in contact with Yuri and Polito.
เฮ้ย sniper sniper มันหอคอย sniper หอคอย
มี sniper เหรอ
We need the target alive.
เดี๋ยว เราเก็บข้อมูลกันดีกว่าไหม Sniper
ขโมยเก็บหัวมันก่อนเลยปะ
ฆ่ามัน โอเค
Got one.
Here we go.
Sniper อีกตัวหนึ่งบนหอคอย
ให้เก็บให้เก็บให้
ghillie suit
ไม่มีมุมไม่มีมุมไม่มีมุม
ย้ายมุมไปที่ยิง sniper ตัวเมื่อกี้แล้วยิงมันทิ้งเลย
กำลังไปกำลังไป
เก็บ sniper บนหอคอยให้ได้จะได้เอาโดรนสองตัวด้านล่าง
โดรนจัดการให้หน่อยโดรน spot ตัวที่เหลือให้หน่อยจะได้เก็บให้
โดรน spot ตัวที่เหลือ ไม่เห็นเลย เนี่ยตัวที่เหลืออยู่นี่เหลือแค่สองตัว โดรนถ่านจะหมดเข้าเลยแล้วกัน
I got one Unidad soldier.
Tell me where.
Inside the bunker.
เข้าได้เลยไม่ยากเท่าไหร่
That's one down.
พลาดป่ะอย่าพลาดนะ
เรียบร้อย sniper หมด
เย่มันต้องอย่างนั้น คือภาคนี้ไม่มีปลาเซนเซอร์เนาะ
ไม่มีไม่มีมันตัดความเป็นไฮเทคออกไง
ทีนี้ก็สำรวจภาคพื้นดิน มันไม่ใช่Future Soldier <laughs> มันเป็นเมืองป่า เจอละ
There's a third one.
Unidad Force เห็นยังเห็นยัง
ฮะ
mark ให้แล้วเนี่ย
ได้เหรอ
เนี่ย mark ให้แล้วเนี่ย
โอเค
เห็นปะ
ได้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 
Slingshot ปะ
ไม่ถึงอ่ะ
เข้าใกล้
ไม่ถึง
เข้าใกล้เข้าใกล้
I got a grunt all by his lonesome.
ตรงวงหอคอยกัน
In the bunker. Hey, an Unidad soldier.
มัน
Point him out.
ปะล่ะ
Right by the container.
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมีตัวหุ้มเกราะอยู่
เฮ้ยมีสามตัว
น็อกเอาท์เรียบร้อย
โอเคพี่เบย์เบอร์หนึ่งเบย์เบอร์สอง
เดี๋ยวก่อนให้ Preacher เป็นเบอร์สาม
สามไปไหน
โอเคผมเบอร์หนึ่งเองวันเดือน
Check your targets.
ปี
We got civilians in the area.
เฮ้ย
เฮ้ยชิบหายลืมใส่ silencer
Enemy down.
บวกเลยบวกเลย
มาเชียร์เอ้ยลั่นแต่มันก็ตายหมดแล้วล่ะมันตายหมดแล้ว
ขึ้นไป interrogate เลย
ไป interrogate เลยแล้วกันเชียร์เลยลืมใส่ silencer กูโกลาวเฉยเลยทางขึ้นอยู่ไหนวะเนี่ย
บ้านในบ้านในบ้าน
โอเคเจอละมันจะยิงต่อสู้วะฮัลโหลอย่านะอย่านะมึงอย่านะมึงหมอบลงไปดีมาก
March
<laughs> ไม่สู้ก็ดีแล้วเพราะถ้าขยับกูจะยิงไม่โดนใช้ตังค์มีตังค์เท่าไหร่เอามาให้หมด
Well, that's your choice.
กูจะไปซื้อถุงยาง
With a pair of sick
กูอยู่แถวนี้มันเงียนกูจะเอาตูดอูฐมีถุงยางไหม
You can't trust
กูไม่อยากเป็นเอด
It would be a relief if I took them out of your life.
ด้วย อูฐ มึงเอาเงินมาให้กูเดี๋ยวนี้
I'm not a snitch, but let's just
แถวนี้ไม่มีเซเว่นนะพวก เอาเงินไปก็เท่านั้นแหละ
They're not even in Itacua.
แล้วเอาตูดอูฐมันไม่เท่หรอก
So call it back to a
กูไม่ได้จะเท่
Tell them you've got
กูแค่จะแก้เงียนมึงเข้าใจไหม Because I am Batman โทรหาพ่อมึงเดี๋ยวนี้
Oye,
เลสเตอร์เหรอ ช่วยด้วย
I got a
เลสเตอร์ไอ้เชี่ยนี่มันจะเอาตูดอูฐอะอูฐที่เราเลี้ยงด้วยกันมา มันจะมาพากพรหมจรรย์ไปแล้ว เอามาไอ้สัตว์ขอบใจมาก แล้วเราทำอะไรกับมันดีวะเนี่ยอ๋อทุบเลย
น็อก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  auto knock
เป็นการขอบใจ ยิงทิ้งได้ไหม <laughs> กูก็โหดไป โอเคไงต่อเนี่ย mission complete ละ
เบต้อง mark ต่อเพราะคนใดหมดแล้วไง
ต้อง mark ต่อใช่ไหมเอ้ยแม่ง drop ของด้วยป่ะ อ๋อไม่ใช่นี่หว่า ฮึบเดี๋ยว mark ให้แป๊บนึงเก็บของกัน
คือตอนนี้เดนเล่นหมดแล้วไงมันเลยไม่มี mission ขึ้นใน map พี่เบต้อง
อ๋อเล่นหมดแล้ว อย่างงี้นี่เอง
ก็คือในเคลียร์ไง ความจริง beta ไม่สั้นเองไม่ยาวมากหรอกในเรื่องอะ
มันไม่ควรจะยาวมากนะ
เพราะว่า beta มันเหมือนแบบให้เราไปตามลูกกระจอกตัวหนึ่งไง
โอเคปะไปหาอุดเย็ดดีกว่า ไหนตรงไหนมีฮอมั่ง เออแม่งกลิ่นไอของความเป็น Ghost Recon ยังอยู่เหมือนเดิมว่ะ บวกกับความเป็น Next Gen มีข้อตำหนินิดหน่อยแต่ก็พอให้อภัย แล้วไอ้นี่จะไปไหมเนี่ย ถ้าเราทิ้งมันไว้มันจะไปได้ปะ
อ้าวเล่นไปแล้ว
ไปเลยเออทิ้งไปเลยเหมือนได้ยินเราคุยกัน <laughs> เย้ยิงปืนจากบนฮอได้ด้วย เฮ้ย มี minigun ด้วยเหรอ เย็ดโดของเล่นเยอะว่ะ กูติดแน่ๆเกมนี้ดูจากสภาพแล้ว scope มี scope มาอีก PKAS scope แล้ววะเนี่ย ลองดูเผื่อจะแจม ว่าซีมอดีกว่า ใส่ซีมอดีกว่า ถนัดกว่า scope นี่ละกัน
นี่แหละ stop the convoy ปะ
ใช่ไหม Stop the convoy แล้วจะ Stop the convoy ยังไงเนี่ย ต้องยิงสกัดมันเหรอ ปืนยิงแม่งเลยไหม
Escort car has been destroyed.
ยิง escort car งี้เลยเหรอ
Got a tango with multiple civilians around.
เฮ้ยมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว
Okay, we're still there. Keep it quiet. They know we're here.
พลเรือนระวังพลเรือนด้วยนะ
That's it, we're clear.
โอ้นี่ไล่ยิงทุกคันเลยเหรอ <laughs> โอ้โห ไล่จ่อยิงงี้เลย ดุเดือดสัสๆแล้วมันจะจอดไหมยิงล้อดีกว่าปะ โอเคเดี๋ยวจะปล้นรถไปคันหนึ่ง โอเครอยิงถ่วงไว้สักครู่หนึ่งเดี๋ยวกำลังตามไป ต่อสายตรงอย่างรวดเร็ว เฮ้ยเอาเชียเอ้ยกูเตือนเขาอย่าชนพลเรือนกูเหยียบไปเต็มๆ แม่งเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮอมาทำแรงล่างเฮ้ย
Ready. Call the shot.
อ้าวมันจอดแล้วเหรอ
แล้ว
เออดีว่ะ รอหอไล่ยิง หอไล่ยิงตูดเลย Track the convoy
We've got an Unidad convoy on the move.
อ๋อแค่ให้ track เฉย
Multiple vehicles, including a commo truck.
Let's get after it.
อ๋อแล้วนี่เป็นแค่ side mission.
Decent comms. We could loot the truck and share the love with the Qatari's
งั้นก็ปล่อยได้เลย
Radio gear secure.